โดย สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีเฮาเบิดสู่ผู้สู่คน หรือสิเป็นพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวหรือฝั่งไทยต่างประเทศนำพร้อมเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบแม่ใหญ่จันดาบ้านนา คือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อมาคบมาเจอกันอีกแล้วเนาะ ที่ฮักแพงกันคือเก่าเด้อ เอฟซีทุกท่านอยู่ทางใดก็แล้วแต่เนาะ อยู่ใกล้อยู่ไกลก็ดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย มื้อนี้มาสบายดีพ่อแม่พี่น้องเฮาช่วงค่ำช่วงแลงเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย มื้อนี้ก็บ่อยากเว้าหลายยายห่างเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก่อนอื่นก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่จันดาบ้านนานี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอเป็นแรงใจให้เนาะ โดย จังใดก็ว่าพ่อแม่พี่น้อง จังใดก็ดีเนาะ มื้อนี้แม่ใหญ่จันดาบ้านนากะสิมาถ่ายทำอัปเดต เกือไก่เกือเป็ด ให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีเฮามารับดูนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย ไปเบิ่งไปชมกันเลยพ่อแม่พี่น้อง น้อยหรือหลายไก่แม่ใหญ่จันดาบ้านนาเนาะ ไปเบิ่งไปชมกันทุกคนเด้อ พร้อมๆ กันไปเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง บาดนี้ เพราะว่าแม่ใหญ่จันดาบ้านนาน่ะสิมาเกือไก่ให้เอฟซีเฮารับดูเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย เป็นจังใดเด้เนาะวะ ไก่กาแม่ใหญ่จันดาบ้านนานี่หลายเติบอยู่บ่เนาะพ่อแม่พี่น้อง มารับดูนำกันเด้อเอฟซีทุกท่านเนาะ มาเบิ่งไก่เบิ่งกาแม่ใหญ่จันดาบ้านนาหลายหรือน้อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เป็นจังใด ตัวน้อยหรือตัวใหญ่เนาะ มาเด้อเอฟซีทุกผู้ทุกคนมาติดตามรับชมเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิเป็นจังซี่พ่อแม่พี่น้อง โอ้โห เกือไก่ค่อยค่ำยามแลงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นสิอยากเนาะ ก็สิเป็นแบบนี้แหละแม่ใหญ่จันดาบ้านนา เกือไก่เกือกาทุกมื้อทุกวันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้โห พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เด้อเนาะ มารับดูนำกันทุกคนเนาะ เด้อ โอ้โห ตัวน้อยตัวใหญ่พ่อแม่พี่น้อง ก็ประมาณนี้เนาะ เพราะว่ามันตายนำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ช่วงฝนตกที่นี่เนาะ เป็นจังใด ประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไก่แม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮา แบบที่ทุกมื้อทุกวันหั้นแหละ ข้าวนี่โอ้ยพ่อแม่พี่น้อง สามถ้วยเอาเงินนี่แหละ ก็ยังบ่พออยู่ เด้อ กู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  มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งมาชมนำกันเนาะ เอฟซีทุกท่าน ประมาณนี้เนาะ ฮอดค่อยค่ำยามแลงกะสิได้เกือไก่เกือกาให้เอฟซีเฮารับดูนำกันเนาะ ถ่ายทำอัปเดตพ่อแม่พี่น้องธรรมชาติเนาะ โดย เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตัวน้อยหลายพ่อแม่พี่น้อง ใหญ่รุ่นนี้ก็ป๊าด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใด คือสิได้อยู่จักล้านเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นเป็นราคาก็ดี ประมาณนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไก่ก็ดี กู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  โอ้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้มาเบิดได้พ่อแม่พี่น้อง ผู้โตเพิ่นไปไกลเนาะ เป็ดก็เหลือห้าโตพ่อแม่พี่น้อง อันนี้แม่ใหญ่จันดาบ้านนากะ เป็ดเพิ่นญาติกันกินข้าว เหลือเป็ดอยู่ห้าโต เพราะว่าแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเมือแต่งงมแต่งงานค่ะ สู่หมู่กิน ช่วงอันแต่งดองลูกกินนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ประมาณนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไก่กานาฮุ่ง แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ยังบ่ทันได้มาเบิดเนาะ เด้อ โอ้ย เพิ่นนี่ก็สิได้เกือเป็ดบาดนี้ เกือเป็ดก็ประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กินข้าว แป๊บเดียวเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิดเสย เด้อ จั่งใดเนาะ ไก่ก็ดี เพราะว่ามันเบาะนำกะแม่ 5 แม่ 6 แม่ 10 พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่ 10 แม่ 7 แม่ 15 แม่ 14 แม่ 7 แม่ 8 แม่ 5 แม่ 6 หั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่เพิ่นก็หลายแม่เนาะ 10 ปลายแม่พุ้น เพิ่นหากะสิเบาะ เริ่มเบาะ เริ่มไข่นำเนาะพ่อแม่พี่น้อง เริ่มเบาะนำก็มี เริ่มไข่ก็มี เริ่มใหญ่นำเนาะ ไก่ก็ได้ตัวน้อยตัวใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย เพราะว่ายามช่วงแลงค่ำๆแบบนี้เนาะ ประมาณ 4-5 โมงกะแม่ใหญ่จันดาบ้านนากะสิได้เกือไก่เกือกา ประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ บ้านนอกของนาเฮาก็อยู่ไฮ่อยู่นา ก็ประมาณนี้เนาะ มาถ่ายทำอัปเดตให้เอฟซีเฮามารับดูนำกันเด้อทุกคนเนาะ โดย หรือว่าพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเฮาหลายๆท่าน อยู่ใกล้อยู่ไกลก็ดี พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้เข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตาม เพราะเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาถ่ายคลิปต่อไป พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องคนอื่นกันเนาะ เข้ามาติดตามรับชม เข้ามาเบิ่งมาชมช่องแม่ใหญ่จันดามาตลอดเนาะ เริ่มแต่ต้นจนจบ อยู่ให้ความโฆษณาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นมากินประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะ กินแป๊บเดียวพ่อแม่พี่น้อง หว่านกินสองถ้วยเนาะ ไก่ก็หลายเติบอยู่เนาะ ก็ยังบ่ทันมาเบิด อยู่ป่าอยู่ดอน ผู้เพิ่นไปไกลไปมาอยู่ใกล้พ่อแม่พี่น้อง ผู้เพิ่นมาอยู่ใกล้ก็เพิ่นสิมาไวเนาะ เพิ่นอยู่ไกลเพิ่นก็นานมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นานมาฮอดมาถึงเนาะ ไปไกลแน่ อยู่ใกล้แน่ ไก่ก็ดี ขออนุญาตบาดคำเด้อ กล้องก็อยากตีงแน่พ่อแม่พี่น้อง มือจับเอาเนาะ บ่มีไม้กันสั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยังทุกข์ยังจนอยู่ แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ได้ นอนอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้อง เป็ดก็ยังเหลือห้าโตเนาะ สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ก็มาถ่ายทำอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องติดตามรับชมช่วงค่ำช่วงแลงเด้อเนาะ โอ้ย กินเบิดแล้วก็ตอดกันเซลๆ ยวดๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นจังใด เฮ้ย แต่ว่าไผดี โอ้ย แต่บ่อยากเกลือพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เกลือแล้วก็ตอดกันบึ้นๆ เฮ้ยเนาะ ตายหิวแท้เด้วีโก้เอ้ย มึงก็ได้ ถ่ายทำช่วงค่ำช่วงแลงเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จ้อยเอ้ย ป้าตัดผักอีตู่ก่อนเด้อลูก เออ นอนถ่าหลิ้นหั่นแน่ลูกเอ้ย เป็นหยังดอก เดี๋ยวป้าสิเมือส่งดอก กะแม่โตมาก่อน ข้าวป้าก็บ่ได้นึ่งดอก ค่ำแล้วเนาะ โอ้ บ่ ป้าให้เมือผู้เดียวลูก ป้าเมือส่งอยู่หั่น เดี๋ยวป้าเมือส่ง บ่ยาก ป้าให้เมือผู้เดียวดอก เนาะ อีบาบหลานเนาะ แตกกระจะกระจายแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ประมาณนี้แหละเนาะ วันนี้ก็ได้สิสต็อปกล้องไว้ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตัดผักอีตู่ก่อนเนาะ โดย แตกกระจะกระจายอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไล่มาฮอดสวนผักสวนหญ้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไล่มาฮอดสวนหมากพริกหมากพายแล้วเนาะ สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้แม่ใหญ่จันดาบ้านนากะสิมาตัดผักอีตู่ช่วงค่ำๆ แลงๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผักอีตู่เมือขายมื้ออื่นเช้าเป็นวันอังคารเนาะพ่อแม่พี่น้อง ถ้ามาติดตามรับชมกันเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พาเอฟซีเฮาไปดับดูเนาะ พาเอฟซีฝั่งไทยฝั่งลาวเฮา สิเป็นจังใดพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตลาดนัดบ้านเฮาเนาะ กะสิมีวันพฤหัสวันคารพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีวันพฤหัส มีวันพฤหัสกับวันอังคารนะกะ สิมีตลาดตอนเช้า 7-8 โมงกะคือว่าเลิกลาพาจากกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย อันนี้ก็แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็จะได้มาตัดผักอีตู่เมือขายพ่อแม่พี่น้อง เขาเพิ่นสั่งเนาะ แม่ค้าซาวขายเพิ่น พ่อแม่พี่น้องเพิ่นอยากได้เนาะ แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็มีโอกาสก็สิได้มาตัดผักอีตู่ให้เพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย นี่แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็สิได้มาถ่ายทำอัปเดตให้เอฟซีเฮารับดูนำกันเด้อเนาะ ผักอีตู่เฮาก็งามพอสมควรอยู่พ่อแม่พี่น้อง ปาดเตอะ มึงดินครบ นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ประมาณนี้แหละเนาะ งามงามผักอีตู่ก็ได้ ก็อยากมีบ่งแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ได้นั่นเนาะ ฉีดยาเพิ่นก็ประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่จันดาบ้านนาก็ได้ นี่ก็สิได้เมือส่งหลานก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตัดผักอีตู่แล้วสิได้เมือส่งหลานก่อน หลานกับเพิ่นสิได้เมือหาเฮือนหาเถียงไฮ่เถียงนาเพิ่นเนาะ เพิ่นก็บ่อยากอยู่นำได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลูกช้างเตี้ยเพิ่นแต่เก่าเพิ่นก็สิติดป้าอยู่ นี่เพิ่นใหญ่แล้วเพิ่นก็บ่ค่อยอยากมานำเนาะพ่อแม่พี่น้อง หลานก็ได้ ก็เพิ่นสิติดป้าได้ เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ได้ค่อยมาเรื่อย เพิ่นก็บ่ค่อยอยากมาปานใด โอ้ ไล่กันช่างเล่นเนาะ มาก็ได้ อยู่ซื่อๆ เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ก็คือต้นดอกดาวเฮืองเนาะพ่อแม่พี่น้อง ฮุ่งเฮืองเหลืองเลื่อมเนาะ เพิ่นว่าปลูกต้นดอกดาวเฮืองก็สิฮุ่งเฮืองต่อไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คนเฒ่าคนแก่เพิ่นเว้าก็สิประมาณนี้เนาะ เพราะว่าเพิ่นอยากให้เฮาปลูกก็บ่จักเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็บ่ฮู้ประสบการณ์เนาะ โดยแม่จันดาบ้านนาก็สิมักปลูกดอกไม้ดอกมันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปลูกหมากพริกหมากพายก็ประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย พริกหมากพายก็งามพอสมควรอยู่พ่อแม่พี่น้อง ธรรมดาเนาะ แต่ละต้น ถ้าให้เอฟซีเฮามารับดูเนาะ พาเอฟซีเฮาเลาะเบิ่งหมากพริกหมากพาย ถ่ายไก่ถ่ายกาช่วงค่ำๆ แลงๆ เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่ไสก็ดีเนาะ มาเบิ่งมาชมนำกันทุกคนเนาะ แม่ใหญ่จันดาบ้านนาถ่ายทำอัปเดต ช่วงค่ำๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย ต้นดอกดาวเฮืองก็งามพ่อแม่พี่น้องเนาะ พอสมควรได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยนะ เด้อ แม่จันดาบ้านนาก็สิมักปลูกดอกไม้ดอกตอก ปลูกหมากพริกหมากพาย ปลูกผักปลูกหญ้ากิน ธรรมชาติอากาศ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทำการงานเกษตรกรเนาะ ก็ประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย วันนี้ก็สำหรับคลิปนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะลาพ่อแม่พี่น้องเฮาไปก่อนเนาะ คลิปหน้าจั่งมาคบกันใหม่คือเก่าคือเดิมเด้อพ่อแม่พี่น้อง ว่าแม่ใหญ่จันดาเว้าผิดพลาดประการใดก็เว้าบ่ม่วนบ่นวลหูก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอให้อยู่ดีมีแฮง ให้อยู่เย็นเป็นสุขเด้อ เอฟซีเฮาทุกท่าน ผู้เข้ามาติดตามรับชมก็ขอบมุกขอบใจหลายๆ ขอบบุญขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คลิปหน้าจะมาคบกันใหม่คือเก่าคือเดิมเด้อ ว่าผิดพลาดประการใดก็ขอขอบคุณหลายๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย คลิปหน้ามาคบกันใหม่ อย่าทุกข์อย่าจน อย่าเจ็บอย่าจนพ่อแม่พี่น้อง ขอให้อยู่ดีมีแฮง สุขกายสบายใจ ทำงานการธุรกิจอันใดก็ขอให้โด่งให้ดวงเนาะ ขึ้นเหนือลงใต้ให้ตลอดปลอดภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ ขอบุญขอบคุณหลายๆ พ่อแม่พี่น้องผู้เข้ามาติดตามรับชมตลอดเนาะ ช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนา Channel พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอเค พ่อแม่พี่น้องเนาะ เว้าหลายยายห่าง ลาพ่อแม่พี่น้องเฮาไปก่อน คือเก่าคือเดิมเฮาแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คลิปหน้ามาคบกันใหม่เด้อ กล่าวความว่าสบายดี